อ่ะ ถ่ายทอดสดอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ก็ บล็อกคนที่มาคนละเรื่องราวมาถึงก็อีกาเลย นะครับเอาออกไปแล้วนะครับ หนูไม่จำเป็นต้องมาดูทุกวันนะครับ ถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องดูแต่ถ้าอยากจะดูก็ ขอความกรุณาให้ถามเกี่ยวกับเรื่องมายากลนะครับ สงสัยอะไรอันไหนที่อาจารย์ตอบได้ก็พยายามตอบ ตอบไม่ได้ก็อาจจะสงวนลิขสิทธิ์ไว้ อันนี้ไม่ได้เฉลยหรือไม่ได้แสดงแต่เวลาเราก็จะสอนนะครับ ออกมา ปรับเน็ตนิดนึง นะครับ ปรับเน็ตนิดนึงนะครับ โอเค ก็ สวัสดีครับ ตอนนี้ลาอีกครั้งหนึ่งนะครับลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะพยายามเคลียร์ให้พวกที่มาแบบมาก่อกวนนะครับ มาก่อกวนแล้วก็ ให้เหลือเฉพาะคนที่อยากรู้จริงๆ เกี่ยวกับเรื่องมายากลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องมายากล หัวข้อเรื่องมันก็บอกแล้วนะครับว่า คุยเรื่องมายากลนะครับ สงสัย อะไรก็ มาถามได้ นะครับ สงสัยอยากรู้อะไรก็มาถาม นะครับ อยากรู้อะไรก็มาถาม ก็ เกี่ยวกับเรื่องมายากล นะครับเกี่ยวกับเรื่องมายากล นะครับ กลรูบิกนะครับกลรูบิกนี่มันจะต้อง อะไรอ่ะ ต้องบิดเป็นต้องให้เสือลูกอาจารย์เป็น หมุนเร็วที่สุดในโลกแต่ถ้าเป็นของพวกมายากลมันก็จะเป็นลักษณะ เป็นรูบิกที่แต่งขึ้นมานะครับ แต่งขึ้นมาลักษณะอย่างนั้นถ้าไอแพดมาแล้วเหรอไอแพด โอเค เหมือนดูอยู่คนเดียวใครดูอยู่คนเดียวครับคุณเหรอ <laughs> อาจารย์กำลังดูหน้ากากนักร้องแบบอ๋อไม่ต้องครับเดี๋ยวจะเอาคุณออกด้วยหน้ากากนักร้อง <laughs> ดูผิดช่องครับ ช่องนี้เกี่ยวกับเรื่องมายากลไอ้พวกนั้นอาจารย์ไม่ค่อยสนใจหรอกลูก ไม่ค่อยสนใจ นะครับ ตอนนี้สนใจว่าเด็กๆที่อยากจะเป็นมายากลนะครับ ก็ลองเข้ามาแล้วก็มาถาม เคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องมายากล แล้วก็จะพยายามสอนพวกมายากลง่ายๆนะครับพวกมายากลง่ายๆอย่างเช่น พวกมายากลง่ายๆนะครับ
Lottery, I win you.
อ๋อปากกาเป็นโซ่ ไม่ใช่ปากกาเป็นสร้อยนะครับเป็นสร้อยมันก็ใส่แสดงมาให้ดูแล้วนี่ครับ คุณต้องไปดูในไลน์นะครับฟองน้ำก็ดีค่าส่ง100ฟองน้ำ200ก็300พอดี โอดิโอตอนนี้แจกฟรีครับ ส่งค่าส่งมาเลยครับ แจกฟรีค่าส่ง100ครับปกติโอดิโอขายอยู่100 บาทใกล้จะหมดการแจกแล้วนะครับ แจกประมาณ2 เดือน นี่แจกมาร่วมเดือนแล้วนะครับ ร่วมเดือนแล้วนะครับ หรือมาเอาฟรีก็ที่ตลาดนัดจตุจักรจะแจกประมาณ2 เดือนครับ ตอนนี้ยังเหลือประมาณเดือนกว่านิดหน่อยนะครับ คงไม่ได้แจกตลอดอาจารย์คนลอยตัวคนลอยตัวนี่ไม่มีนะครับต้องใช้ฝีมือนะครับ แพงแพงก็อย่าซื้อครับ แพงก็อย่าซื้อนะครับแพงก็อย่าซื้อเพราะว่าเวลาแพงนี่ คุณซื้อไปก็ลำบาก นะครับผมก็ไม่อยากให้คุณเข้ามาหรอก นะครับคุณมาผิดช่องแล้วครับ ต้องไปช่องพวกเขาถูกๆต้องไปหาช่องถูกๆนะครับ โอเคครับ คนที่มาช่องนี้ขอ ความกรุณามาลักษณะอยากรู้มายากลนะครับแล้วไม่ต้องเสียเงินครับเพราะไม่ได้มาขายอะไร เพราะเดี๋ยวนี้มายากลอีกหน่อยก็คงเลิกขายเพราะมันแพงเหลือเกินนะครับ มันแพงเหลือเกิน นะครับเพราะว่าบางอย่างอย่างเงี้ยออดิโออะไรเงี้ยแต่ถามว่าถ้าขายถูกๆขายได้ไหมมันก็ขายได้แต่ขายโดนถูกๆมากๆเดี๋ยวก็โดนก็ด่าอีก นะครับ ขาย100ก็ดีแล้วก็เพื่อนฝูงก็ขายกันอยู่ นะครับไปขายถูกกว่ามันมากๆโดนด่าครับบอกก่อนเลยว่าโดนด่านะครับ กลผูกคอแต่ไม่ให้ผูกอะไรครับ ก็เนี่ยก็สอนได้ก็คุณยากลอะไรครับถามครับถ้าสอนได้ก็สอนครับไม่ต้องเสียเงินรายการนี้มันไม่เสียเงินอยู่แล้วครับ มาคุยเรื่องมายากล อยากรู้อะไรก็พอตอบได้ก็ตอบ ตอบไม่ได้เดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้อย่างเช่น คนมาไม่ฉี่ อะไรแมวเป็นไก่นี่ไม่รู้นะครับ แมวเป็นไก่นี่ไม่รู้ แก้วนมลดนมเพิ่มตอนนี้อย่าเพิ่งซื้อเลยยังไม่ได้ปรับปรุงมัน200 บาทแต่มันบางคนซื้อไปแล้วเขาบอกรั่ว ก็เลยไม่ได้นั่น โอ้ยช่างเขาครับ250เขาทำอย่างดี อย่าไปคิดมาก ไอ้ไบร์ทนี่คือใครวะไอ้ไบร์ท ไอ้ไบร์ทนี่ไมเคิลว่ะชื่อไอ้ไมเคิลว่ะไอ้ไบร์ท อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นครับบางทีเขาของดีเขาส่งซื้อมาจากนอกอาจารย์ทำเองก็ราคานี้ก็พอแล้วครับ แต่ถามว่าต้นทุนก็10 กว่าบาท ไม่กล้าเกิน20 บาทเราทำเองก็ขายสัก100อ๋อไตเติ้ลเหรอ
นี่ค่ะ
นะครับ20 บาทครับ
เหนียว
อีกหน่อยก็คงจะเลิกขายเขามายากลมันแพง มาขาย20 บาทดีกว่า กำไร5 บาท10 บาท ขอบคุณครับ คนนิ้วขาดคนนิ้วขาดในเน็ตมีเยอะแล้วนะครับเข้าไปดูในเน็ตได้นะครับอ๋อไม่ได้โชว์กลนะครับ อันนี้มาคุยกับเรื่องมายากลอันนี้ก็คุยเรื่องเนี่ย คนนี้รู้จักกันยัง นะครับก็คือเราจะเสกให้เขาดูก่อนว่าอันนี้มีอันนี้มี สรุปแล้วมีไม้ขีดอยู่ เสร็จแล้วเราก็จับ เสร็จแล้วก็เสกให้ไม้ขีดหายไป เล่นไม่ยากครับตัวนี้เล่นไม่ยาก เล่นไม่ยาก นะครับลองเอาไปทำเล่นดูนะครับตัวนี้เล่นไม่ยาก นะครับ อ๋อไม่ได้รู้เองนะครับดูจากใน YouTube มาเหมือนกันเสร็จแล้วก็มาสอนพวกเธอนั่นแหละ เขาจะตัดกล่องข้างในเลยครับตัดกล่องข้างใน อะไรร่วงออกก้านไม้ขีดร่วงไปก้าน <laughs> จริงๆอ่ะกลนี้ถ้าจะมีเทคนิคว่าเราก็ดึงมาทั้งอันได้ แต่มันต้องทำให้เนียนกว่านี้ กรอบพอกล่องนี้เราไม่ได้ทำไงครับเราซื้อมาเพราะฉะนั้นเวลาจับความเนียนมันจะไม่เกิด เวลาดึงทั้งซองเนี่ยดึง แล้วเราก็จับใส่ มันต้องทำให้เนียนตอนที่เราดึงออกมาแล้วเราก็จับ แล้วเราก็ขยับจับมาเวลาดึงตรงเนี้ยตรงนี้ให้เนียน แล้วก็ปิด ตัวนี้ปิดเข้ามา แล้วดึงเข้ามาอย่างนี้จับ ไอ้ตอนดึง นะครับ กลอะไรง่ายที่สุดครับก็กลที่คุณทำได้ล่ะไอ้กลที่ยากที่สุดก็กลที่คุณทำไม่ได้นั่นแหละครับ <laughs> ไม่ได้ยาก ไอแพดเล่นไม่เป็นเลยกลนี้อะไรวะ มันไม่น่ายากในกลนี้แพท ดูใหม่ เวลาดึงใช่ไหมครับก็ดึงให้มาสุดเวลาสุดเท่านั้นเองก็ดึงอย่างนี้ ใจเย็นๆก็ค่อยดึง จับดึงมาอย่างนี้ดึงมาอย่างนี้เลยดึงแล้วค่อยๆดูอย่างนี้จับ เคลียร์ดีๆเคลียร์อย่างนี้ก็ดูอย่างนี้ แล้วก็ใส่ ถ้ามึงสังเกตดูดีๆมันจะมีรอยต่อของกล่องเห็นไหมมีรอยต่อแล้วเราก็จับอย่างนี้ก็ดู เพียงแต่ว่า ขยับจับนี้ก็มาดู จับนี่ขึ้นปึ๊ดพอจับปุ๊บแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมา ดึงอย่าดึงเยอะนะเว้ย ดึงพอให้เห็นกันเนี่ยกล่องไม่กี่ปัญหา
อะไรตรงนั้น
หายแล้ว เสร็จ นะครับปิด
นี่ไอ้นงตรงนั้นเนี่ย
ก็ควันนี่นั่นไง ควัน ไก่ไอ้เป็ดไอ้นั่นมัน
อย่างนี้เหรอ
เออนั่นแหละ
แม่บอกแม่
ใช่มันคล้ายๆน้ำมันมันลงไปโดน นะครับโอเคเข้ามาก็20กว่าคนนะครับ คือเวลาเล่น มายากลเนี่ยจำไว้นิดนึงเธอต้องคอยสังเกตนะครับ
มันต้องโอนเคแบงก์อ่ะแก เท่าไหร่ 1,000
อยู่โครงการ15ครับ ให้ข้ามไปดูไหมหรือยังไง
เยอะ ทำไมไม่เป็นอย่างเงี้ยไม่เคย เป็นหลายปี ที่ไม่เห็นเป็นอย่างนี้
ก็น้ำมันนะเธอมองดูข้างๆนี่น้ำมันมันขึ้นมามันโดนก็ไปข้างใน
ไม่เคยเป็นอย่างนี้ ไม่เคยเห็นเป็นอย่างนี้เลย
แหมพวกนั้นถ้ามามันก็โดนเยอะๆไม่มีอะไรหรอกก็น้ำมัน มันไปโดนน่ะโอ้ยนั่นมันก็ทำมามันไม่เห็นหรอก ไม่ ก็ไก่ไงมันทำไก่อยู่เธอก็ดูดิออกมาจากเตาเลยไหม
ทุกวันไม่เป็นอย่างนี้
มันมาจากเตาไม่นั่นหรอก
ทุกวันมันไม่เป็น
โอเคเดี๋ยวอาจารย์มาดูไฟก่อนมันมีไฟคล้ายๆจะไฟไหม้เดี๋ยวต้องยุติแค่นี้ก่อน